มาพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เขาเห่าก็ได้
เฮ็ดกินเลยเด้อค่ะเด้อมาหอดเลย
เอาคือว่าปูสาดเยอะเลย
สวัสดีค่ะ
ใช้สาร อยู่ก็บ่มีสาร
นี่
เยอะเลย
ล้างแล้วล้างน้ำมันนี่แล้วเราก็
เยอะเลย
ฮะ
มาล้างน้ำกิน
เยอะเลย
พาวพาวพาวยายพาวยายบ่ปู
เอาลูกขึ้นก้อนมันฝุ่นมันนั่น
ยายพาวพาว ไปหาที่เด้อ ไปหาเขาเฮ็ดหยัง
โอ้ยหม
ไปกลัวเจ้าของยังบ่ไปหา
ดมาจ่อผักข้าวโพดผู้ใดชิมผักข้าวโพดอยู่นี่
ผู้ใดกูอยู่หมุนกูบ่ได้กิน
อีหยังอ่ะ
หมดนั่นแล้ว
ว้ายเจ้าของนั่นแหละ
พูดไปทางบ้านสวนเรา
โอ้ยพูดของผมงานหน้า
มาพี่น้องมา หัววิซ่อนผุนบรรยากาศทงไฮทงหน้า
เอาไปทางฝุ่นบ่ได้บ่
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่นี่เลย
นั่งมองนี้เลยวินั่งมองนี้เลย นี่ปูไปทาง
ที่กระสมตั้ม
อ่ะ
เฮ็ดเหือออกในยะแม่
โอ้ย
ยะแม่พูดบักฮู้นั่นแม่
ตีนบ่โค้งบ่
อ้าวมาจักที่ละมึง จักนั่น
อ่ะเย้
บ่มีหยัง ยานเพื่องนี่บ่ได้ให้กินนะอันนั้นเด้มีแนวใต้แบบนี้ เพราะว่ามันเอาเพื่องให้กินเด้
เอาสิบ่ดังไผ่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิลาม เดี๋ยวไฟจะลามทุ่ง เอาปิกนิกมาเลย
สบาย สบายกว่ากันเยอะเลย
มือได้มือหนึ่งสิได้มาตั้มทะเลอยู่ เอาห้อยรสดีลงไปความจริงใส่ไปแล้วแหละพี่น้องลืมทาย คั่วไปเรื่อยๆ
น้ำเลยป้า
ดูซ้ำบ่เสียซ้ำมีเสียดอก ฮัลโหลมันยัง
เดี๋ยวบาวีเขาจะตำเอง
ฮัลโหลมันยังติดใจ มาวิตัด
เดี๋ยว
บ่ได้เอาปูดองออกมาเนาะ
เขาจะเอ็นจังกะตีเขาออกก็อิบที่มึง
มองไงเพื่อนไผ
มาเขาข่ายลูกเสือ
เพื่อนที่นางสาว
เย็บขาบ่ยายส่ง
เฮ้ยกูไปลมมัน
มาเขาข่ายลูกเสืออีหลีพี่น้อง มาแม่ กรุ
แม่นี่แต่บักพี่ไผล่ะ
กรุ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 
เห็นพงสลดบ่แล้ว
โอ้ยป้านอึงอันนี้เนาะอึงยาง ไปตามโสม
ฮะมีสมด้วย
ไปตามบักฮุง
ส้มตำวางสันนะแม่เนาะ
มาเด้อค่ะพี่น้องมาปิกนิกน้ำกัน มาเขาข่ายลูกเสือ เบิงเบิง มีหยัง
โคกันเยอะทางว่าแต่ท้องอ่ะ
ก็คอยอาสากหน่อยมานี่เขาบ่สะใจเขาว่าเขาอาสากไง คือเหรนที่บ้านเนาะหมู่เฮาเนาะ
จำนั่นละพอดี
ห่อเข้าไปนี่
ห่อเขาเยเลิด คอยว่าสิมากินสมกับผัวมิ่งซ่อนกับพักกับหญ้าซื่อ
ห่อเข้ากับ ผสมหางปลาดุก
ๆนี่ผู้เฒ่าหอมล้อม
เนาะ พออีน้องนี่รุ่นพวกมู ไอ้ประแดกตุกเป็ดพีคู่สำเนาอยู่ดอก
ไปแล้ว ใส่อยู่บ่
อย่าไปใส่หลายเด้อมันจะเข้ม
เดี๋ยวมันสิเข้ม แสบเลย
บ่มีแต่บักนาวนั่นล่ะ
เอานะ คือบอกเอาหมดแดงมาใส่
ไปตัว นี่นี่เอานี่นี่นี่
หลุง
แสบแล้วนี่
โอ้ บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวเราไม่กินก่อนนะจ๊ะ
ต้องใส่หมดแดง เอาละเด้อพี่น้องขาสม
นั่นเด้หมดแดงยายส่งนั่น
ไหน
นั่นนั่นห้างน้อยๆนี่แตน
มาเดี๋ยวสิไปเอามาใส่นะ อยู่นั่นแหละเอาสากออกเด้อเสียเอาให้
ตอนแรกไม่หน่อยนึง
ให้ห้างมัน
เดี๋ยว นั่นเด้
น้อยๆนั่น
บ่แม่นได้ล่ะ บ่แม่นห้างหมูแดงเลยใบใหม่ประสบประสานกัน
นี่
โอ้ย อุ้ยมีแต่คนตาเนาะ จังสี่ล่ะค่ะพี่น้องมีแต่วัตถุโบราณมานำสาวเจย
จังสีก็แซ่บจังสีก็แซ่บวิทย์เฮาสองคนเฮา
มาเบิ้ง มาเบิ้ง
อาจารย์ชิมก่อน
ตีมึง เสียบสองคนเฮา
แซ่บเอ้า เสื้อผมโหลด
แซ่บขึ้นไปโหลด
มันแสบอยู่
นะแต่อยู่ก็โอเคกันสนะ
แสบอยู่
บ่ได้ใส่สุ่ม
แซ่บมันเลยพี่น้องมาเลยมากินกัน
บ่ได้ใช้สมมันก็แสบอยู่ได้มันแสบไปคนละอย่าง
นะ ต้องใส่สุ่มมดแดงก็ได้นะ
บ่ทันได้กู้อีก
ไปเอามา
มาเด้อพี่น้องมา
มาเข้ามาเข้ามาพี่น้องมาเด้อ มาบะทวน
ให้ว่าเอาไว้ให้ยายส่ง
โอ้ยบ่ไหวดอกกินโลด
เอาวะ
บ่บ่บ่
พี่เด้ปูป้าหน้าน้ำมามามาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินส้มเด้อกินข้าวปลา
มา มา
มาเด้อพี่น้องแก้วแหน่นี่
ที่ละเจ๊ เขามาเถอะ
ว่าเขา
นี่แหน่แก้ว
จะนั่งข้าคุณดอกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินสมบ่ได้กินข้าวดอกกินแต่ย่ายแหละแล้วห่อเขามาแต่เฮือน
ยายห่อเขามาจะเงื่อนมาเด้อ
กินข้าวเช้าเอามานี่
ที่มัน แก้วคือกัน
ย้ำมาอีกเลยย้ำมาอีก
แก้วไหม
เบิ่งบรรยากาศ
เด้นางได้อยู่ดอก เขามา
พักอีหยังเยอะ
ยอดบักลุงไส้
มามาคิดแบบลูกทุ่งมามามาพี่น้องมาโอ้ย กินจนว่านี่ ไว้รัดกินเสียงหยัง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เรื่องผีกระตือกูได้หอ
นะ
เร็ว
เรื่องเกิดบนนั่ง
สิเสียงรักอูดเลยนะ มา โอ้ยบักย่างแสบๆเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
แก้วจนพักสิเบิด จนอันนี้สิเบิด
มาเด้อตาทอง มาเด้อตาโดย มาใครแล้ว มาจำ
ใครแล้ววะ หมักเล็บป่อ
เจ้าบ่สู
ตาโดยกินก่อยอีกุ้ง ตาทองกินก่อยเนื้อต้มเนื้อ มือนัดพระจ๋าพอดี
ได้เลยไปวันเอียดสิ
ไปอยู่
ไปจะมือฝุ่น
สองสามได้สองสามโต มือก่อน
ส่งกินฝุ่น
มาคนเหือ
มาพี่น้องบรรยากาศลูกทุ่งแท้แบบ
เยอะเลย
ไม่ได้เจียวเอาอะเอาปรุงไว้ให้
เวลาสี่สว่าง
ไม่รู้กินค่ะมาเลยมาเลย ที่ผม
ปู้ฉันยามให้
มามามา
ไม่ได้ไหม
แสบเนาะมือนี่แหม่ ที่น้ำปลาน้ำอันนี้น้ำทรงไห้ทรงหน้าจะได้ยังแสบ <coughs> อีหยังกัน เอาผีต่อกัน
มันแวะขี่มันก็ยิ้ม
ก็เห็นหนัง บ่มีรสชาติ
ขี้โพมัน
ขี้โพสร้างมั้งขี้โพงัวแห้งกันไง น่ายายน่ายายส่ง
บ่มีกี่ปูเด้อนั่น
น่าเห็นบ่
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้
อืมอืม
กินเลย
แบบ
อุ้ยไข่ เอา
ฝรั่งเขาก็กินจังซี่แหละ บอ เขาบ่กินเขา เนี่ยฝรั่ง
คำใหญ่ๆเป็นหยังเขาเหลือใจนะเนาะ
คำนี้จะเด้ กินไปเรื่อยๆมันก็อิ่มมันกินคำใหญ่นะกุ่น พ่อข้าข้อตัวอีแม่ นี่เกี่ยวขาคำใหญ่
ตะพ่นกินอาหารทะเลจิ ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็ม เผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินไหมยาย
แซ่บเนาะใหญ่ๆมีหมูกินเนาะ
เออ
ไผ่ทก
ผักกระทกลูกนี่
งาม
แจวมันแจวดิบอะไรเด้อ
เดี๋ยวดิบได้
อ้าวแจวดิบอยากกับแจว
โอ้ยยายส่ง
เฮ้ยกินมาจะแห้ง
ถามยายส่ง
ลวกบ่แซ่บแก้วสดกรอบดิ
นะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่มาเก็บกินน้ำ
น้ำยอดน้ำบักเล็บแมวนะกระเจียวไป ยายเลยแล้วแก้วดีๆเจ้า
อย่าเลยบ่กินผัก
ยอดบักเล็บแมวนั่น
อย่าเลย
ไปหาโคกหาเกียดนะบ่มีผักแก้วไหนเห็นผักอีตกเดี๋ยวเอาไปแจวไปแดงบ่
แม่น
เขาเห็นแต่เขาแจวเพื่ออีตันอีตัน
ถึงไม่ได้ใส่บักนาวแต่ก็แซ่บจน แฟนแน่รับรองแฟนแน่เพราะมันแซ่บ
แซ่บ
เสียบลูกที่มือ
เข้าใจ
มา
ไป อันนี้เด้อ
อ้าว อุ้ย
เฮ้ยมันแจวบ่ได้
อันนี้ไปต้ม
เครือต้นหมา
บ่ต้นไตใบ
ต้นไตใบ
อุ้ยน้อยมันจะมีไตใบ
เขา หมา
ต้นข้อนหมาที่ไปต้มเด็กหน่อยเป็นไข่ตุ้มอันนี้แม่
ต้นหมาว่ะ
อุ้ย
บ่แม่นใส่
ต้นไตใบบ่แม่นหน่วยแบบนี้มึงเคยเห็นมาแต่
ต้นข้อนหมาเวลาคน
ไปเบิ่งอยู่สวนเด้อนี่ก็เอาแช่น้ำใส่ข้าวสาร
ต้นไตใบมี7 ชนิด อันนี้อยู่ในร่วมน้ำนี่ ต่อต้านมะเร็ง
ข้าวต้มเขาเห็นแต่ข้าวต้มอาบน้ำให้เด็กหน่อยแช่น้ำ
แม่นมาแล้วไข่ออกตุ่มนี่
หากมาก
อ้าวนี่แก้วดีๆนี่แก้วอันนี้นี่ยายเลิศนี่ น้ำบักเล็บแมว
ยายเดือดแก้วยายเลือดบ่มียายเลือดบ่เคยกินผัก
เดี๋ยวน้ำออกเด้อน้ำนี่เป็นยา
อืม
ก่อโรคออก
ๆลองแก้เบิ่ง
เราได้เลือดบ่เคยกินผัก
เจ็ดเสือมึง
ยายเลือดกินแต่ตอน
กินไหนเหมือนเนี่ยสาหร่ายไหม ผมเพิ่งรู้ว่ากินได้
หน่วยมา
ต้นครบด้วยวิ อะไร
แม่นบ่
คนกดกดบ้างเข้ากัน
จำบุกว่า
แก้วเพิ่ม
เดี๋ยวทำยังไง
ไข่ไหมเฮ้ยเอา
เท่าเขาก็เจล
ตัวนี้ไข่
มันหอมเนาะ
มันมาไว้เนาะหมด
เกิดกินถือกินอันไหน
แมงซ้อน มันหอมเด้หอมรสดีหอมอันนี้
ไปใกล้
ไอ้กูบ่ได้ถิ่มเลย
ยิบลงไป เนี่ย
กูกินเมื่อได้ล่ะ
มันไปหน่อยมั่ง รุดมือ
ๆไปแม่ตัวถิ่นตัวถุง
กูเขียนนางอะไรย่องก็เดี๋ยวนี้มัน
ยาย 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 หนาวแม่ไม่หนาว
โป้ลงปก
เข้ามวนค่ะ
แต่นะ
แม่ยังไม่รักเห็น
แล้วไงจำได้
เต็มเลยเนี่ยยายเต็มเลยเรื่อง ขอบคุณค่ะ
แสบๆพี่น้อง
มันสอนแล้ว
อาจารย์ที่จะให้ลงปกแบบ
ไข่
ยิ้ม
ให้ละมี
ไข่
เรื่องมาก
มีดอยู่ไหนเอาเก็บมาบ่
ยิ้มหน่อย
ปาดมา
เจ้าของ
หน่อยแต่หน่อย
มันนี่ปาด
นั่งซับอยู่นี่เอง
ตัวแค่
ของหวานนะเอาห้องสาดเนี่ยเออ
ยายเอามาอยู่นี่ยาย
โอ้ยอ่างพี่น้องเนี่ย
ทำไมแดงจึงคืงจังสีชมพูเลยนะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ขอบคุณค่ะ
โอ้แดงใจวายถูกใจบักหัวหล่อน
กินแล้วเนี่ยเฮ้แม่สอนยำมาข้างหน้าข้างแขน
ก็กินว่ะ
กินอยู่แล้ว
ข้าแขวอยู่นี่
ที่แล้วจะคอยเอาออก
เอาก็บ่เหลือเลยเนาะ
มา เออนี่ปะเตงหมูกินน้ำ
กินขีมน้ำ
ลูกทุ่งอีหลี ที่ไม่เขาเจยบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอายายช่วย
ง่ายๆ
ให้พี่กินก่อนนะ
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม ให้พ่อให้แม่กินก่อนบ่ให้พี่ดอก
อุ้ยหวานเนาะ หวานหวาน
ให้พ่อให้แม่
อันจาก
คุณพ่อคุณแม่กินก่อน
หวานมันเป็นซาซา หวานหวานยายชุ่ม
แซ่บ ผมตำก็แซ่บ
เฮ้ย ทั้งแสบทั้งเผ็ด
ว้า กินหอดพี่หอดน้องเด้เด็กกินจังสิจักเข้าไปอยู่ใส่เมืดมวนบ่ไปรับจ้างรับบาย
อืม
จังบ่มากินน้ำกันมันแสบ
เขาไปรับจ้างระบายขโมยน่ะเนาะ
ไปโควิดมาบ่ได้
หายแล้ว
เอาได้
ขอบคุณค่ะ
30
ทำจิบยังแก้วอะ
30 บาท
นะ
คันประมวลเขาจะไปด้นเดี๋ยว
มาหากินอาหารพื้นบ้านบ้านเฮาแน่มาเด้อมาเด้อ
พื้นบ้าน
รู้แก้วกับสมกับแซ่บแซ่บพี่น้อง
เกี่ยวหยัง นี่นะ
จะสิกินบักแตงโมจะสิกินบักอีซ้อน
กินบักแกงม่วงน้ำ
เรายำใส่กันโลด
วิทย์ กับสมแซ่บแซ่บไหมวิทย์
ไม่หยังเลยชั่ว
ไม่หยัง
กินตีละ กินยังไงหือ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  บ่มันยำยากเผากิน
ยำยาก
มันอิ่ม
เพิ่นลงมากินน้ำหมดแต่หน่อย เดี๋ยว
กินไม่สอนกัน
กำลังกินไม่ซอสแซ่บ
อืม แซ่บ
หมด
ๆ
วันนี้เนาะ
เอายาย
เอาใช้ในนี่ให้แม่ก็ได้แม่ชี้กับสมขอบคุณค่ะ
ผมตักให้แต่อันมีในเลย
จ้า
หลายๆก็มู
บัวว่า
มันจุกท้อง
มันซอสจะสีบ่เหม็น มันคือมันซอสไต่ มันจะมาฉีด
บ่เหม็นหรือแสบดีดู
กินยายส้มกิน
มันจะหน่อยใจเขา หันก่อน
บ่แม่นคนปากวิ่งหรอกเว้ยมันสิมาหน่อย
มันเอาไปถอดแล้วมัน
ถอดแล้วมันคือกินเพื่องจะไปถอดเด้อพี่น้องเอ้ย
ถอดแล้วมันแห้งมันเป็นแบบอันนี้ตัวนี้ครัวแบบนี้มันแสบดี
มันแห้งมันละลายไปหมดเลย
ว่าไปกรอบๆแบบนี้มันเป็นฟูๆเนาะ
มันฟอง
มันแซ่บ
ห้ามไม่ได้ห้ามขวดหรือห้ามก็ถอด ดีๆด้วยจ้ะ
ก็ไม่เคยเห็นเนาะ
ที่ซ้อนก็ต้องขัวนั่นแหละมันจังมัน
ก็ลองเฮ็ดตามเพิ่นว่า
ตามเป็นว่า มันก็ซอดีอยู่หามัน
แต่มันก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
คุณมา
หมูเขาเนอะเขามักทอด
เขาบ่มาทอดมันไม่รสชาติ
แบบนี้
ของแพงเขาไม่เขากินเขาไม่เอาเม็ดออก กินทั้งเม็ดเลย
มันไม่ออกที่ไหน
น้องแม็กกินบ่นี่น้องแม็ก น้องแม็กหูกินบ่หูกินก็มากินกับยายเด้อมื้อนี้
ลืมมาไว้ให้ยายสมไปแกงใส่ผักอันนั้น
ยายโลเอิญ
มันบอกค่อยคอมเมนต์
มารุ่นนี้นะ
อาจสิเบิ่งอยู่มั้งเนาะ
เบิ่ง
อยากงานนะ
งานฮะ
เขาบอกล่วงหน้าแล้ว ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง
เมื่อทุกคนเลย
อืม
เมืองนอกเมืองหน้า
นี่อยู่ไกลๆนี่เพิ่นว่าสิมาจวดน้ำอยู่น้องว่าง บ้านสร้างแก้ว
คนใดเบิ่งยายก็มากินน้ำกันเด้อหมดทุกคนเด้อบ่ได้เอิ้นคนหนึงคนเดียวเลย
น้ำจานเนี่ยว่ะเป็นหยัง
บ้านสร้างโอ้นี่เนาะเออ แม่นสร้างแก้วไกล
เขาจะมาตรวจหนัง
ๆมาจวดกินสมกินแสวนั่นมาเด้อค่ะพี่
แถวบ้านน้องหุ่มก็เบิ่งดีคือกัน เบิ่งเนี่ยว่าเบิ่งหลาย
บ้านน้องห่มบ้านตาเพชร
เด้อพี่น้องมาเด้อหมดอยู่บ้านนั่นแหละ
ผู้ใดที่เบิ่งยาย
คนที่เบิ่งยาย
ผู้ใดที่เบิ่งยาย
เบิ่งเขาเจยที่เบิ่งทีมงานน้อย
ทีมงาน
ทีมงานกระจอกกระจอก ทีมงานมีแต่ขาลายๆขาเป๊ะๆ เบิ่งยายขาเป๊ะนะ
บ้านเมียอบตกับมึงเบิดบ้าน
แม่น
เพิ่นสิวางไหนเกาะ
นี่บ่
เดี๋ยวเลย
ยายหน่วย
พี่หน่วย
หมดเอ้ยเขาต้นอันนั้นเอ้ยขอใกล้ๆยังไงก็
ก็ต่อ
ไปหากบมันเด็ มามามา
เบิ่งทีมงานกระจอกกระจอก ทีมงานสาวเจยบ่เคยหากินแบบนี้แล้วบ่เคย
ทีมงานขาลาย
เฮ็ดแบบ บ่เคยเอาของไปยัดใส่จังสันจังสี่ นี่หมู่เขาว่า
ใหญ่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 ยังอันนี้อยู่ยัง
ว่านะ
อืม
เขามาหมาทั่วโลกไอ้กบยักษ์กบเถา
อืม อืม
ของแท้ของแท้
ของแท้ญาติเป็นผู้เห็นแท้
เขาขาจอดเขาบ่ฮู้ดอก
อืม
เออ แต่ว่าทีมงานคนที่เพิ่นเบิ่งตลอดหมู่เฮามัน
ไม่หยัง
พอเพิ่นว่าหักคัดฉาก
สิมีบอกได้
อืม
YouTube จะบอกเนาะค่ะพี่น้องว่า
กบใหญ่
อืม
ขาประจำ ขาประจำเบิ่งเรียกดูวิดีโอนี้มากที่สุด
อืม
YouTube สิขึ้นบอกแบบนี้เลย โอ้ยเกี่ยงมินลินเลยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเอาแสบบ่แสบเนาะหากิน ธรรมศาสตร์แบบนี้เลยจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
กินส้มตำกับแมงจีซอนคั่ว
กับบักแตง
กับบักแตงโมตบตูดแสบแสบ โอ้กินแล้วก็นั่งเรียงโอ้ยยืนเรียงแถวเลยแซ่บ
ตั้งใจที่แรกก็ไปเฮือนได้จ้า
นี่แหละไก่เมื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้ามาเด้อ
บ๊ายบาย